โอ้น้ำเย็น ชื่นใจชื่นใจ สวัสดีค่ะพบกันเช่นเดิมมาดามกรีนหรือเพจที่ดินสวยราคาถูก by แม่นก วันนี้พามาชมพื้นที่นี่ แม่น้ำก็กว้างไหลเย็นนะคะ น้ำใสสะอาดนะคะ เป็นที่ดินแปลงนี้นะคะ แปลงนี้นะคะ ติดน้ำนะคะ ประมาณ 32 เมตรนะคะ และด้านในก็จะเป็นสวนผลไม้ ส่วนตรงนี้นะคะ จากระบบนี้ก็จะเป็นของ
ต้นทาน
ต้นธารรีสอร์ทนะคะ
นี่นะคะจะเป็นต้นทาน
เป็นของต้นธารรีสอร์ทนะคะ ของเราติดกันเลยนะคะ ต้นธารรีสอร์ทจะแค่เสานะคะ แค่เสานี้ ส่วนตรงนี้ยาวไปทางโน้นก็จะเป็นของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราตามเข้าดูภายในแปลงกันค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่หน้าแปลงนะคะ หน้าแปลงนะคะจากเสาไฟฟ้าตรงหัวโค้งนู้นนะคะ แล้วก็ยิงยาวมานี่เลยค่ะ นี่หลักหมุดตรงนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ประมาณ 40 เมตรนะคะ นี่ค่ะหลักหมุดนี้นะคะ จากเสาไฟฟ้าเมื่อกี้นี้มาถึงนี่นะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปก็ คือหลายร้อยเมตรเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดอ่ะคือ 8 ไร่นะคะ หน้า กว้างติดถนนประมาณ 40 เมตร ส่วนด้านหลังติดน้ำประมาณ 30 เมตรนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะล้อมรอบเลย แล้วก็เลยมานะคะ เห็นป้ายเขียวๆตรงนู้นนะคะอีป้ายสีน้ำเงินนู้นนะคะ คือ ลำธารรีสอร์ทนะคะ ของเราอยู่ก่อนถึงลำธารนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาเข้ามาดูภายในแปลงแล้วนะคะ นี่ภายในแปลงนี้ก็จะเห็นห้องขาวๆตรงนั้นคือเป็น รีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทของลำธารรีสอร์ทแต่ติดกับแปลงของเราเลยนะคะ เป็นเขตติดกันนะคะ นี่ภายในแปลงก็จะมีมะยมชิด มีลองกอง มีเงาะ มีกระท้อน มีส้มโอ มีทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี่มีไม่เยอะนะคะ ทุเรียนมีไม่ถึง10ต้นนะคะ ก็ให้ผลผลิตเต็มสวนมาแล้วนะคะ ดูผลไม้คือโตเต็มวัยแล้ว ให้ผลผลิตได้ทุกปีนะคะ เจ้าของบอกว่าได้ปีประมาณ 3-4 แสนบาทต่อปีนะคะ 8 ไร่นะคะ ก็ตกสักไร่ประมาณสัก 50,000 นะเนาะประมาณต่อปีนะคะ แต่บางปีก็ได้มากกว่านั้นนะคะ แล้วแต่ปี คือดกมากนะคะ ดกมากคือเจ้าของเขาดูแลดีเห็นไหมคะหญ้านี่ไม่รกเลย อยู่สาริกานครนายกนะคะ เดี๋ยวจะดูโซนด้านหลังกันค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ขยับ เข้ามาเริ่มโซนด้านหลังละโซนด้านหลังเนี่ย ก็จะมีเงาะเยอะนิดนึงนะคะ ก็เงาะลองกองเยอะด้านหน้าก็จะเป็นมะยมชิด เป็นกระท้อนเป็นส้มโอ ด้านหลังก็จะเริ่มเป็น ลองกอง แล้วก็เงาะแล้วก็ทุเรียนนะคะ นี่ค่ะตอนนี้โซนด้านหลังเลยค่ะนี่โซนด้านหลังทุเรียนนะคะก็ที่เห็นกำแพงก็เป็นกำแพงของ ลำธารรีสอร์ทนะคะโซนนี้ก็จะเห็นวิวเขาด้วยนะคะตรงนี้จะเห็นวิวเขาสวยนะคะสาริกานครนายกห่างจากถนนหลัก สาริกานครนายก6เลนเข้ามาเพียงแค่900 เมตรนะคะ เข้ามาตรงอนามัยนะคะหรือวัดเขาตำหนัก เข้ามาวิ่งเข้ามาเรื่อยๆค่ะเป็นถนน คอนกรีตนะคะที่ตรงนี้เสียนิดนึงนะคะคือทางเข้าจะแคบนิดนึงนะคะแต่เราเข้ามาไม่ลึกค่ะเราอยู่ก่อนถึงลำธารรีสอร์ทนะคะติดกันค่ะ นี่ค่ะนี่คือเป็นหน้าน้ำนะคะ หน้าน้ำกว้างๆเป็นน้ำไหลมาจากขุนด่านนะคะเขื่อนขุนด่านเป็นแม่น้ำนครนายกมีน้ำตลอดปีเลยค่ะเนี่ยน้ำไหลใสเย็นนะคะทำรีสอร์ททำ โฮมสเตย์ทำคาเฟ่พร้อมสวนผลไม้ด้วยค่ะ
เราทำเป็นโปรโมชั่นทำห้องพักโฮมสเตย์ในสวนผลไม้แล้วก็มีจุดเล่นน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรายได้จากลูกค้าที่มาพักรายได้จากสวนผลไม้เดินทางไม่ไกลเป็นจุดท่องเที่ยวนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าด้านหลังติดน้ำประมาณ30 เมตรนะคะสวนผลไม้เต็มสวนได้ผลผลิตแล้วนะคะด้านหน้าติดถนนสาธารณะประมาณ40 เมตรห่างจากถนนหลักสาริกานางรองเข้าตรงวัดกับน้ำหนักเข้ามาถึงแปลงที่ดินประมาณ900 เมตรติดกันมีเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นต้นทานรีสอร์ทนะคะเพราะฉะนั้นแปลงนี้เหมาะกับทำธุรกิจมากๆเลยนะคะ 0827795923 ติดต่อนกนะคะ8 ไร่ 9 ตารางวา ขายเพียงแค่28 ล้านหรือตกไร่ละแค่3 ล้าน 5โฉนดคุดแดงรวมภาษีรวมโอนแล้วนะคะราคาคุยต่อรองกับเจ้าของได้นิดหน่อยนะคะเพราะเป็นราคาที่ มาตรฐานของโซนนี้แล้วค่ะไร่อยู่แค่ประมาณ3 ล้าน 5นะคะต่อรองได้นิดหน่อย8 ไร่ 9 ตารางวา ผลไม้ให้ผลผลิตเต็มสวนติดน้ำสร้าง พูลวิลล่าคาเฟ่สวนอาหาร ทำธุรกิจพร้อมกับเก็บเกี่ยวผลไม้ได้เลยอย่าลืมนะคะ ที่สีสวยติดน้ำ ผลไม้วิวเขาใกล้แหล่งท่องเที่ยวของสาริกาเนี่ยหาน้อยมากแล้วค่ะมีน้อยมากๆแล้วค่ะ ติดต่อแม่นกด่วนๆเลยนะคะเดี๋ยวเราโดน เสร็จจากโซนด้านหลังตรงนี้แล้วเดี๋ยวนกจะพาไปชมทางเข้ากันว่า
ค่ะตรงนี้จะเป็นทางเข้าของแปลงที่ดินนะคะนี่ค่ะ
เดินทางเป็นยังไงตามไปดูกันค่ะ
คือซอย ฝั่งคลองหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนสาริกานางรอง ถ้าลูกค้าวิ่งมาจากกรุงเทพนะคะ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นเห็นโรงเรียนวัดตำหนักนะคะ หรือสี่แยกสาริกาตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็ไปยูเทิร์นนะคะยูเทิร์นกลับมา เนี่ยข้างๆกันก็ติดตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะเห็นป้ายนี้นะต้นธารรีสอร์ทเนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะที่เราจะอยู่ติดกับต้นธารรีสอร์ทติดน้ำตรงนี้เลยนะคะ
นี่ก็จากสี่เลนเนี่ยก็วิ่งตามถนนเส้นนี้มาเรื่อยๆเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็น ต้นธารรีสอร์ทเนาะ แล้วก็มีอะไรนะ ภูตะวันรีสอร์ทนะคะ ข้างในนี้นะคะ ที่เราจะอยู่ติดต้นธาร รีสอร์ทภูตะวันรีสอร์ทนะคะ สายวิกาถนนจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เกือบ 90% นะคะ ถนนจะเป็นแบบนี้เนี่ยขาเข้าเราเข้าฝั่งขวาขาออกเราออกฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะถึงแยกเลยนะคะ วิ่งตามเส้นทางรีสอร์ทไปเลยค่ะ วิ่งเนี่ยวิ่งตามเส้นทางนี้ไปเลยนะต้นธารรีสอร์ทวิ่งตามไปเลยค่ะเพราะที่เราอยู่ติดกับต้นธารรีสอร์ทเลยเนาะ ไฟฟ้าประปาพร้อมแล้วนะคะ